สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะครับเช้านี้ที่นครพนมเนาะครับ อยู่บ้านเกิดของบ่าวอีสานไกลถิ่นเนาะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวอีสานไกลถิ่นก็พามาชมบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ที่บ้านบ่าวอีสานไกลถิ่นเนาะครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับยามมื้อเช้า พระอาทิตย์ยังบ่ทันได้ขึ้นเลยเนาะครับ บ่าวอีสานก็พามาเบิ่งบรรยากาศ ที่บ้านเกิดของบ่าวอีสานไกลถิ่นเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจ ในช่องน้อยๆของบ่าวอีสานไกลถิ่น ให้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปเนาะครับ ตอนนี้บรรยากาศตอนตีห้าเนาะครับฟ้ากำลังสิแจ้งเนาะครับ ยังบ่มีไผตื่นเลยเนาะครับ พอดีบ่าวอีสานมาธุระนะครับ มาธุระด่วน ที่นครพนมนะครับ เลยพามาชมบรรยากาศนะครับยามมื้อเช้าเนาะครับ บ่าวอีสานไกลถิ่นก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุก sub ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจในช่องบ่าวอีสานไกลถิ่นนะครับ บ่าวอีสานไกลถิ่นก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะครับ คลิปนี้นะครับบ่าวอีสานก็พามาชมบรรยากาศนะครับ บ้านเกิดที่นครพนมเนาะครับ บ่าวอีสานไกลถิ่นก็สิขอจบคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ในช่องน้อยๆของบ่าวอีสานไกลถิ่นนะเด้อครับเจอกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ